สวัสดีครับ ผมมาแนะนำวิธีซ่อมโทรทัศน์พานารุ่น ที ซี ยี่สิบเอ็ด เอฟ เอ็กซ์ อาการเปิดไม่ติด สาเหตุเกิดจากตะกั่วร่อนตะกั่วแตกนะครับ เราต้องบัดกรีใหม่ และล้างด้วยทินเนอร์ให้สะอาดนะครับ ตัวเสีย อีกหนึ่งตัวคือ ไอ ซี Regulator เบอร์ โอ โอ บี ซี โอ ดับเบิลยู ตำแหน่ง ไอ ซี แปดเจ็ดหนึ่ง นะครับ สาเหตุที่เสียคือไฟ สามโวลต์ไม่จ่ายออกขาสี่นะครับ ขาสองไฟเข้าปกติ ขาสี่ไฟออกไม่ถึงหนึ่งโวลต์ ตอนนี้ปกติแล้วครับ ไฟออกประมาณ สามจุดสาม โวลต์ ตัวเสียที่ผมเปลี่ยนออกนะครับ รุ่นนี้ระบบภาพระบบเสียงใช้ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ